สวัสดีครับทุกคนที่หลงผ่านเข้ามา ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง 9Sira นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการ render Matcap กัน ซึ่ง Blender เวอร์ชันที่ผมใช้คือเวอร์ชัน 3.0 alpha เพราะอะไร เพราะว่าในโหมด 3.0 นี้เราสามารถที่จะใช้ Sculpt Vector Color ได้ครับ ก็คือในโหมด Sculpt เราสามารถ Paint Vector ลงไปได้เลย มันจะทำให้ ไม่กระตุก อย่างในตัวอย่างนี้ผมตัวหัวออกเนี่ย มันมี face อยู่ที่ ล้านหน่อยๆ ซึ่งถ้าจะให้เรามา paint ในโหมด Vector Paint เนี้ยกระตุกตายแน่นอน ฉะนั้นสำหรับใครที่ โหลดไฟล์นี้ขึ้นมาแล้ว ปรากฏว่าพอกด Vector Color นี้แล้วไม่ขึ้น Texture แสดงว่าเรายังไม่ได้ไปเปิด ตัว Development นะครับ ก็ให้เราไปที่ Editor Preference ไปที่ Interface ครับ ให้ติ๊ก Developer Extra ตรงนี้นะครับ จากนั้นมันจะมี หน้าต่างใหม่ขึ้นมาอีกอันหนึ่ง ตรงนี้ตรงเป็นตัว Expert นะครับ ให้เราติ๊กนี่ครับ Sculpt Vector Color ขึ้นมา พอเราเข้าไปในโหมด Sculpt มันก็จะมีโหมดตัวทดลองให้เราได้ใช้ตัวนี้ตัว Paint อย่างนี้ผมก็จะ Paint อย่างสีเขียวเปิดเข้าไป เห็นไหม ไม่กระตุกเลย โอเค แต่สำหรับใครที่ไม่ได้สนใจเรื่องนี้จะมา Matcap อย่างเดียว สามารถใช้โมเดลของตัวเองก็ได้ เปิดขึ้นมา เพราะยังไงเราใช้แค่ node ที่ผมทำไว้ตรงนี้ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังว่าแต่ละ node ใช้ยังไงทำยังไงบ้าง โอเค เริ่มกันเลย ว่าด้วยเรื่อง Matcap แล้ว Matcap ก็คือส่วนแสดงผล Lighting ที่มันจะโชว์ เหมือนเป็นโชว์ preview ให้ดูเล่นๆ อย่างอันนี้ normal map ก็ให้เราดูว่า normal texture ถ้าทำออกมามันจะเป็นยังไง มี โมเดลที่เป็น metallic โมเดลที่เป็นเหล็ก เป็น ดินน้ำมันอะไรพวกนี้ แต่ทีนี้เราอยากจะ render ภาพพวกนี้ออกมาเลย วิธีการมีง่ายๆ 2 วิธีครับ วิธีแรกก็คือ ให้เราปิดตายพวกนี้ให้หมด ปิด viewport ปิด ตัว display แล้วให้เรามาเลือกที่ ฟิล์มให้เราให้ติ๊ก transparent พอเรา setup อย่างนี้เสร็จแล้ว ให้เราไปที่ view แล้วเลือก viewport render ปึ๊บ เราจะได้ภาพออกมาแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นตัว Matcap ที่เรา render ออกมา สามารถเอาไปใช้ทำ comp ทำอะไรได้ตามต้องการเลยครับ ก็อยากจะ comp สีอะไรต่างๆพวกนี้ เราก็แค่กดแล้วเราก็ render ไป ต่อไปนี้ก็จะคือลิงก์ที่ผมจะให้ มันเป็นลิงก์ที่เอาไว้ไปโหลด Matcap กัน โดยที่พอเรากดมาที่ลิงก์นี้จะเป็นลิงก์ของ GitHub แล้วเราก็ไปที่โค้ด แล้วเราก็กดโหลด zip ไฟล์มาได้เลย พอแตกไฟล์มาแล้ว มันก็จะมีไฟล์ที่เป็นไฟล์ Matcap พวกนี้ เห็นไหมว่ามันจะมีแบบหลายลูกหลาย material มาก บางทีเราไม่ต้องมาทำ material เองก็ได้ เรา render เลย ใช้ไอ้พวกนี้โยนใส่แล้ว render ได้เลย โอเค ต่อไปมาดูวิธีการติดตั้ง Matcap กัน ให้ไปที่ Preference เหมือนเดิมครับ ให้ไปที่หัวข้อ Light ตรงนี้มันจะมีหัวข้อที่ขึ้นว่า Matcap ก็ install แล้วเราก็เลือกตัว Matcap ที่เราโหลดมา อย่างอันนี้ของใหม่ๆที่โหลดมา เป็นอันนี้ละกัน อย่างเอาตัวอย่างลูกไฟนี้ พอเอาเข้ามา รอสักแป๊บหนึ่ง ขึ้นสิ ขึ้นแล้วเป็นอันนี้ เวลาใช้แล้วก็ให้มาหัวข้อตรง viewport ตรงนี้ครับ เราก็ไปที่หัวข้อ Matcap มันก็จะขึ้นมาแล้ว นี่ แล้วเราก็กด view ได้เลย อันนี้เป็นอีกหนึ่งวิธี วิธีง่ายๆ วิธีสั้นๆ ต่อไปมาดูวิธียากกันหน่อยดีกว่า เล่นท่ายากบ้าง โอเค กลับไปที่เหมือนเดิม สำหรับเวลาเราจะเอาไป comp ตัวอย่างในการ comp ก็จะเป็นเอาภาพ Base Color Texture Color Rim Light Specular blah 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 ต่างๆ นานา เพื่อเอาไป comp เป็นภาพที่จะเห็นในตัวอย่างนี้นะครับ ก็คือมีเพจแนะนำอีกเพจหนึ่งก็คือเป็นเพจของ MLW Creative ซึ่งเขาจะใช้เทคนิคนี้แหละครับ ก็คือพอ sculpt เสร็จแล้ว เขาก็จะ paint vector paint ลงไป แล้วจากนั้นเขาก็จะเอาไป comp ต่อใน Photoshop ซึ่งเขาก็จะใช้เทคนิคในการrender Matcap ออกไปไปเป็น part part เพื่อที่จะเอาไป comp นั่นเอง โอเค มาดูที่ node แรกกันนะครับ อันนี้เปลี่ยนไปเป็นโหมด render ได้เลย โอเค node แรกก็คือ base color ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ ก็เป็นแค่เอาตัว attribute ที่เราใช้เป็น color vector นี้เอามาใส่ ในที่นี้สำหรับใครที่ paint vector color มา มันจะขึ้นครั้งแรกมันจะขึ้นคำว่า color เป็นอย่างนี้ เราก็แค่ต้องเปลี่ยนให้ชื่อมันตรงกัน อันนี้ color อันนี้ก็ color มันก็จะเป็นสีตรงกัน ถ้าเรา paint หลายสี เรากดบวกขึ้นไป เรา paint ใหม่ เราใช้ชื่ออะไร เราใช้ชื่ออะไร เราก็เปลี่ยนให้ตรงกับชื่อ แค่นั้นมันก็จะเป็น matcap ตัวนั้นแล้ว เรา render อันนี้เราได้ base color แล้ว ต่อไปเป็นแค่ color ธรรมดา จังหวะนี้เราก็แค่กด save แยกออกไป ในที่นี้คือผมเซฟไว้ทั้งหมดแล้ว โฟลเดอร์อยู่ที่ไหนเอ่ย นี่ผมเซฟไว้ทั้งหมดแล้ว มาดูอันต่อไปเป็น Shadow Map Shadow Map ก็ไม่มีอะไรซับซ้อน แค่เป็นโมเดลสีขาว ต่อไป Specular Specular นี้เราจะสามารถ render กี่มุมก็ได้ โดยใช้ตัว Sun ในการกำหนด ก็กด RR 2 ครั้ง อันนี้ก็จะเป็น Rim Light เราอาจจะ duplicate พระอาทิตย์ขึ้นมาอีกวงหนึ่ง เพื่อที่จะให้มันมี Rim Light เพิ่มเป็นอย่างนี้ Shift D duplicate ขึ้นมาอีกอันหนึ่งเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ก็ได้ กด render ไป เราก็จะได้ Rim Light แบบนี้ ขอลบทิ้ง ต่อไป ขอข้าม Matcap ก่อน เอาของง่ายๆก่อนแล้วกัน อันบนสุดเลย Cavity Map แต่โหมดนี้มีความจำเป็นที่เราจะต้องใช้ในโหมด Cycle ไม่งั้นมันไม่แสดงผล โอเค พอเราจะ render เจ้าตัวนี้ออกไป ให้เรามาติ๊กที่ denoise ตรงนี้ก่อนนะครับ ให้เปลี่ยนไปเป็นอะไรก็ได้ เพราะว่ามันจะทำการdenoise ให้ภาพเราก็จะไม่เป็น noise ใช้เวลา render นิดหน่อย เพราะว่ามันเป็นตัวCycle โอเค พอจบตรงนี้แล้ว เราก็เปลี่ยนกลับมาเป็นโหมด eevee ได้อีกครั้ง AO Occlusion Map อันนี้ก็ปรับง่ายๆ เล่นกับมันกับค่า Color Ramp ตรงนี้นะครับ ต่อไปเป็น Depth Map Depth Map ตรงนี้ผมขอเอานี้เอาก่อน วิธีสร้าง Node ก็คือเรา start Node ที่ emission ตามด้วย color ramp ตรงนี้เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนความ depth ของมันด้วยการเลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ยแหละครับ แล้วก็ตามด้วย gradient texture แต่ทีนี้เราจะต้องเอามาใส่คู่กันกับ texture coordinate ซึ่งเราจะใช้ตัว object พอโยนเข้าไปเสร็จปุ๊บ ให้เราทำการสร้าง empty ขึ้นมา 1 อันเพื่อใช้ในการควบคุมครับ ผมจะสร้างตัว empty อันแรกอันนี้ขึ้นมา ในที่นี้มันจะชื่อว่า empty 001 นี่ เราก็กดมาที่โมเดลเหมือนเดิม แล้วเราไปที่ object เราเลือก empty 001 ได้มาแล้ว เวลาเราจะปรับให้ depth ใช้ยังไงเราให้เรากดที่ empty ครับ ในงานนี้จะเป็นการหมุน 90 องศา ก็คือกด R แล้ว 90 ได้แล้ว depth ตรงนี้เราก็มาปรับมาเพิ่มลดเพิ่มเอาเองตามสะดวกเลย ต่อไป node สุดท้าย เป็น node ของคลิปแท้ๆแต่แสดงท้ายสุด นั่นก็คือ node Matcap หลังจากที่เรารอดาวน์โหลดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ให้เราสร้าง node แรกขึ้นมาเลยก็คือ emission เหมือนเดิม ตามด้วย texture จังหวะนี้เราก็เปิดขึ้นมา ไปที่โฟลเดอร์ที่เราโหลด Matcap มา ในที่นี้เอาเป็นนี่ละกัน เขียวๆ ตามด้วย mapping ในที่นี้เปลี่ยน type ของมันนะครับ ให้เป็น texture แล้วก็ปรับ location ของมันเป็น 1 ตามด้วย scale เป็น 2 แล้วก็ตามด้วย vector transform นะครับ พิมพ์ไปว่า vector นี่ครับ หัวข้อ transform ให้เราเปลี่ยนจาก vector ตอนแรกมันจะ start มาด้วยเป็น vector ให้เราเปลี่ยนเป็น normal ส่วนหัวข้อนี้ให้เปลี่ยนเป็น object แล้วก็หัวข้อที่ 2 ให้เปลี่ยนเป็น camera และสุดท้ายก็ตามด้วย texture coordinate ซึ่งจะใช้ normal มาผสม ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้ สีเขียว ได้เลย เขียวใส ในบางงานเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำ shader ให้ยุ่งยาก เราสามารถใช้ Matcap ตรงนี้ได้เลยหลังจากที่ทดลองเล่นจนพอใจแล้ว ต่อไปเราก็จะเอา Matcap ทั้งหลายนี้แหละครับ เอาไป comp ใน Photoshop เพื่อให้มันออกมาเป็นภาพแบบนี้ โอเคครับ แล้วก็จบไปครับสำหรับคลิปนี้ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ